ไม่ใช่
ฮัลโหลครับ
ใครครับ ฮัลโหล
ใครอะ
ใคร นั่นคือคำถามผมครับใครครับเนี่ย
ไปเอาโทรศัพท์พ่อออกมาได้ไงเนี่ย
อลอาฟอ ดาบใครคือดาบวะ
เฮ้ยใครเนี่ยเสียงเด็กกระโปรงที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยนี่กระโปรงอะไร จาไม่เข้าท่าระวังหน้าไม่เข้าที่นะ
เฮ้ย ไม่แล้วไปเอาโทรศัพท์พ่อผมมาได้ไง
อะไร ใครพ่อเองน่ะ
เฮ้ยขโมยไอเด็กขี้ขโมยไปไกลไป
อะไรไม่เคย
ขี้ขโมยไอ้ขี้ขโมยไอ้ขี้ขโมยขี้ขโมยขี้ขโมยวะไอเด็กขี้ขโมย
รับใครเป็นลูกนะนี่ใครน่ะ
เอ้า เหลยขี้ขโมยไอ้ขี้ขโมยขี้ขโมยวางสายใส่ไอ้ขี้ขโมยขี้ขโมยขี้ขโมยวายขี้ขโมย
ที่ขโมยอะไรนี่โทรศัพท์ผม
วายขี้ขโมยขี้ขโมย
เอา
ขี้ขโมยขโมยโทรศัพท์คนอื่นวายเด็กขี้ขโมย
นี่เอา
วายที่บ้านไม่ซื้อโทรศัพท์ให้มาขโมยโทรศัพท์พ่อข้าวายขี้ขโมยขี้ขโมย
ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านดิไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านดิ
เออเดี๋ยวไปแจ้งความแน่ไปแจ้งความแน่
แจ้งดิไปแจ้งเลย
ไปแจ้งแน่ไปแจ้งแน่ไอ้ขี้ขโมย
แจ้งดิ
เขามีสามคนนะ สี่คนสี่คน
ฮัลโหลครับอยู่ไหนครับ
สีเขียวนะสีเขียวนะ
ไอเด็กที่ไหนมันมาขโมยโทรศัพท์พ่อผมวะ
เล่นให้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 ดูเล่นให้
สเตย์เป็นคนเล่นยัง
ก็ไม่ได้อุ้มหน่อยดิแล้วอุ้มหน่อยหรอปะ
ใช่ยัง ตรงไหนตรงไหน
นอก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 
เล่นดักศพก็ได้เล่นดักศพก็ได้ เอาพินิกัดระวังบูล่าง
หมอครับหมอครับ หมอครับหมอครับ หมอครับหมอครับหมอครับ หมอครับ หมอ
ครับ
หมอถ้าผมตายเอาผมออกหน่อยนะ
มาคนเดียว
ใช่ครับมาคนเดียว
โอเค
ครับผมครับ
นี่มันหัวเขียวหมดตี้เลยนี่หว่า
ตี้มันนั้นมันอยู่ไหนอะเฟก
อยู่ริมเลเพื่อน
อ๋อริมเลเหรอ
มาแพ้มาเหรอ
ชนะดิ
อ๋อ
วัดเวทกัน
อ๋อคือวัดเวทกับตี้นี้อยู่ว่างั้น
ใช่ใช่
เขาซื้องัดต่ออ่ะ
โอ้เร็วยังไม่ตื่น
อะไรไงเขาหนึ่งที่งัด
ที่งัดไม่ได้ครับมา
เหลืองยังไม่หมดนะครับผมเหลืองยังไม่หมดนะ
หมดจริงๆปะ
นะหมดเหมือนกัน
งานร้านบัก
บอกไอ้คอรี่เลย
ที่ร้านบักนะ
คือเราไม่มีกันจริงๆถูกไหม
กูไม่มีจริง
กูสาระไม่โกหกแคปไปดูได้
ไม่มี
ไม่มี
กูให้ปล้นเช็คได้เลย
ปล้นเช็คได้เลยอ่ะไม่มีอ่ะไม่ปล้นเช็คได้เลยอ่ะ
เจอ
ตาย หมอ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะหมอ
อะไรไหมครับ
ออกครับออกครับ
ฉีดยาครับ ฉีด
ฉีดครับฉีด
โอเค เรียบร้อยครับ
ฮัลโหลมีใครเล่นลูปไหมหรือว่าทำอะไรกันอยู่
ให้เขาจุ่มได้ให้เขาจุ่มได้
หมอทำไมไม่เอาออกหมอ
ให้จุ่ม
โป้งโป้งโป้ง
ซอยซอยซอยเอาขึ้นมาเลยมีขึ้นมาเลย
ฮัลโหลครับดาบ
ครับ
ดาบลงไปตรงรีซอร์แล้วไปทำเป็นบอกว่าเจอแล้วไอ้ตัวที่ขโมยโทรศัพท์พ่อได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
โอเค ได้มา
นี่เราดักข้างล่างนะ
โอเคครับผมครับ
ร้านกับไว้ด้วยเนาะ
ข้างล่างข้างล่าง
ซอยซอย
ตรงเห็ดตรงเห็ด
เอามาซอยเพื่อนได้นะ
โอเคครับผมครับเอาเลยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเดินเลยพูดมาทำนู้น
กูเจอแล้วไอ้ตัวขโมยโทรศัพท์ป๋ากู กูเจอแล้วไอ้ตัวขโมยโทรศัพท์ป๋ากูใช่ไหม มึงขโมยโทรศัพท์ป๋ากูใช่ไหม
พี่เป็นไรอ่ะ
มึงขโมยโทรศัพท์ป๋ากูใช่ไหมมึงใช่ไหม
นี่พี่ม่อนเก็บให้เรา
มึงใช่ไหม
พี่เป็นไรเนี่ย
มึงใช่ไหมขโมยโทรศัพท์ป๋ากู
ผมได้เล่นหรือเปล่า
มึงใช่ไหมขโมยโทรศัพท์ป๋ากู
พี่ผมเจอพี่แล้วนะ
มึงใช่ไหมมึงใช่ไหมขโมยโทรศัพท์ป๋ากูมึงใช่ไหม
เร็วอยู่ไหน
ไอ้
เซฟเป็นอะไรเดี๋ยว
ไอ้
เซฟเพนหน่อยก็ได้เร็ว
มา
ไอ้ผมจัดการติ้งหัวเขียวให้แล้วนะไอ้
โอ้
จัดการมันทำไมกูเดิมพันกับมันอยู่กูบวก2เซตแล้วเนี่ย เดิมพันตีเดิมพัน
เนี่ยเนี่ย
เอ้ามันไปไหนแล้วอะ
เอาดาวเหรอ
แป๊บนึงนะขอเก็บ
เอาหนูมาได้ไงเนี่ย
เอาป้ามาได้ไงเนี่ยเอาหนูตามหาคนขโมยโทรศัพท์ป้า
เอารองเท้าเลยลูก มาตอนไหนเนี่ยทำไมไม่เห็นบอกเลย
ไม่หนูโทรหาป้าแล้วใครไม่รู้รับหนูเจอมันตัวมันพอดีหนูได้ตีมันมี แล้วนั้นหายไปละ
เอาแล้วลูกจะไปตีเขาทำไมลูก
พี่ตอนพี่มอนตอนนี้
ก็มันขโมยโทรศัพท์มา
บ้านไหนบ้านสองใช่ปะ
บ้านสอง
แล้วก็ปู่อยู่บ้านไหนบ้านสี่ใช่ไหม
มาดิ
เอา
มึงเป็นใครเนี่ย
สรุปมันมาเอาสรุปมันก๊อปเป็นป้ากู ได้
ยังไม่มีใครถือกุญแจ
มึงทำอย่างนี้ได้
ได้ไอเด็กนี่ได้
ออฟออกไงออฟออกเลยไม่มีใครถือไง
ใช่ใช่ เดี๋ยวพี่ออฟแก
ไม่ต้องมาหลอกไม่ต้องมาหลอกมึงแหละไอเด็กชั่ว
สองคนอ่ะเอาไป
มึงใช่ไหม
ไหมอ่ะมันแบบเวลาเซ็ตของเล่น
ไอเด็กเลวออกจากพ่อกูไปซะไอ้สัตว์
กุญแจบ้านหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ถือไว้สักคน
สัตว์ใครไม่งัดกูงัดนะ
ไอเด็กชั่ว ไม่ต้องมาทำเสียงป้า หลอก
นี่บอกเองลูก เออ บอกเอง เราดูตีพ่อทำไมลูก
เอาหนูก็นึกว่าเป็นไอเด็กนั่น
ไม่ใช่
เอาดีมาหลอกไหมนี่
ตีเต็มหัวเลย
ไอเด็กนั่นมาหลอกหนูอีกไหมนี่
หลอกอะไรใครเด็กคนไหน
ไอเสียงเด็กๆอ่ะไม่รู้มันขโมยโทรศัพท์เดี๋ยวจะไปแจ้งตำรวจ
หนูมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้ตกใจหมดเลย นี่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 มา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 
ไปไหนวะ
กลับดิ
ไอเด็กนั่นยืนอยู่กับผู้หญิงด้วย ใครไม่รู้ใส่สูทเด็กดีตัวเปียกๆตัวมันหมาหมาปักอะ
เดี๋ยวจะว่าน้องมันเยอะรอซี นี่รอซี
มันคือใคร
มันก็คือในแก๊งนี่แหละ ยังเด็กอยู่กำลังปั้นให้มันมาเป็นหัวหน้าแก๊งในอนาคตเผื่อมันโต
โตอะไรเห็นคุยกับผู้หญิง
อะ
มันเด็กอะไรคุยกับผู้หญิง
ไม่รู้ว่าตามภาษาเด็กละมั้ง ว่าไงเร็ว อืม ได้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 จัดการเลยได้เลยได้เลย มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มาสักพักแล้ว ป้าสรุปมันเรื่องชิงแลนด์นี่
หรอ
มันเปลี่ยนตัวได้ไหม
เปลี่ยนตัวได้ไหมเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ตอนนี้เปลี่ยนได้ละ
ได้เดี๋ยวป้าเปลี่ยนหนูนะ
ทำไมอ่ะไม่มาเหรอ
คือ หนูจะบอกป้าว่าหนูจะไม่ค่อยได้มาแล้วเพราะว่า หนูเป็นหัวแล้วไง
เป็นหัวหมายถึงไง
หัวแก๊งอะ
จริงปะเนี่ย
21อะใช่ ป้าถอดรองเท้าทีนึงดิ
เราด้วยเราด้วย
ไม่หายรอบคนเยอะไปคุยที่อื่นมา
เอา เป็นหัวเลยเหรอเป็นเฮดเลยเหรอ เดี๋ยวนะรถอ่ะคันนี้ก็ได้ขึ้นมา แล้วงี้ทำไงอ่ะป้าจะไปจะเจอหนูได้ป้าต้องไปหาที่นู่นอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ก็เดี๋ยวก็มีแหละแต่อาจจะยังไม่ค่อยว่างไงปะ
โอ้ยระดับ The Boss 21ว่ะ
บอกมาม้าไปแล้วแต่ยังไม่ได้บอกมามีบอกมาม้าไอ้แคนดอลไปแล้วแต่ยังไม่ได้บอกมามี
เอาเรื่องว่ะ ดีเดขึ้นเป็นหัวเลยเหรอ เครียดไหมเนี่ยไหวนะ
ไหวปะไหวไหว ยังไม่ได้ทำเลย
สบาย
ยังไม่ได้ลองเลยปะถามไหวไหม
โอ้ย
ถูกไหม
กลับไปคุยแลนด์กลับไปคุยแลนด์
ถูกไหมปะ
ถูก ลองให้ได้รู้ นี่ครั้งแรกปะที่ได้เป็นหัว
ครั้งสองแล้วปะ
เคยเป็นมาก่อนด้วยเหรอ
ใช่ครับ เคยทำแก๊งไอ้นี่ดูบ่อยๆรวมตัวคอไฟ
เฮ้ย แล้วเจ้าเป็ดอ่ะเจ้าเป็ดเป็นไงบ้าง
เจออยู่วันนี้ร้องเพลง ชิลเลยมหาลัยวัวชน ร้องเพลงอะไรไม่รู้ไอ้นั่นอะ ตุ๊กแกก็คือตกโตอะ
เอ๋มีอารมณ์ดีก็ดีแล้ว
วันนี้ร้องเพลงนะอารมณ์ดีจัด
เออวันนี้
ชวนมาเล่นนี่มาหาป้าบิด
อะไรนะบิด
เออชวนมานี่บอกไม่เอาง่วงไม่ไหวละง่วง แต่พอที่หนูนะง่วงไม่ไหวแล้วเอ้ยพี่ดาบอย่าเจไม่คุยด้วยนะอ่ะ
<laughs> น้องนอนเร็วต้องเข้าใจน้องมัน